สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องอาร์มโน Channel นะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตกเบ็ดนะครับผมตกเบ็ดยังไงนะครับผมให้มันถูกวิธีนะครับผมจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปดูกันกับการตกเบ็ดในวันนี้นะครับ บอกเลยนะครับว่าไม่เหมือนกับชาวบ้านอย่างแน่นอนครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันจะเป็นแบบไหนไปดูกันเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาขว้างเบ็ดกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการขว้างแบบทั่วไปนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปดู การตกเบ็ด ในสไตล์ของอาร์มโนกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับตามมาเลยครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการขว้างเบ็ดนะครับผมโดย ฉบับของอาร์มโนนะครับผมซึ่งบอกเลยนะครับว่ามันไม่เหมือนใครอย่างแน่นอนนะครับวิธีการขว้างเบ็ดง่ายๆนะครับผมจับนะครับจับ นะครับจับยังไงก็ได้นะครับที่เราถนัดนะครับหลังจากนั้นนะครับ หางไปให้สุดนะครับผมแล้วก็ ขว้างลงไปเลยนะครับนี่คือวิธีของการ ขว้างเบ็ดที่ถูกต้องนะครับผมมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู
โอ้พระเจ้าจอร์จ
การขว้างใหม่อีกครั้งนะครับไปดูกันเลยครับ
มันยอดมาก
เทค2นะครับเดี๋ยวเรามาดูการขว้างเบ็ด ในสไตล์ของอาร์มโนอีกครั้งนะ เทค2ไป มันต้องแบบนี้นะครับ ได้เลย โอเคครับเดี๋ยวเราจะมา ขว้างเบ็ดอีกหนึ่งวิธีนะครับเดี๋ยว นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะครับก็คือวิธีการ ยกเบ็ดนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันนะครับ การขว้างแบบนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าน้องๆหนูๆนะครับไม่ควรทำตามนะครับเพราะว่าอันนี้นะครับผมมันเป็น skill เฉพาะตัวนะครับผมของแต่ละคนนะครับ โอ้โหนะครับวิ่งสามขาครับวิ่งสามขาโอ้โห สุดยอดจริงๆครับวิ่งสามขาครับยิงลัก come on baby โอเคครับเดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับ ซึ่งมันเป็นวิธีที่น้องๆหนูๆไม่ควรทำตามนะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างจะอันตรายนะครับผมมันเป็น skill นะครับแต่ละคนนะครับผมซึ่งต้องบอกได้เลยนะครับว่าน้องๆครับพี่เนี่ย skill เยอะนะครับผมก็เลย มี skill การขว้างเบ็ดที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงพอสมควรนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับผมว่าเบ็ดคันนี้นะครับผมมันก็ค่อนข้างจะเสียแล้วนะครับผมก็เลยนำมาถ่ายคลิปนี้ได้นะครับซึ่ง ก็ไม่ได้เอาของที่มันใช้ได้หรือว่ามันดีๆนะครับมาทำลายนะครับอันนี้ต้องบอกได้เลยนะครับว่ามันแข็งแล้วนะครับนี่นะมันแข็งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องเอาไปซ่อมนะครับผมแต่ก่อนจะเอาไปซ่อมก็ขอเอามาทำคลิปก่อนละกันเนาะโอเคครับ จะมาสาธิตนะครับแบบมืออาชีพเขาก็ไม่ค่อยทำกันนะครับแบบนี้ต้องบอกว่าเป็น skill เทพนะครับผมซึ่งเป็น skill ส่วนตัวของผมนะครับผมการขว้างเบ็ดแบบนี้นะครับ มัน หาทำได้ยากนะครับผมซึ่งน้อยคนนักนะครับที่จะมีนะครับโอ้โหนี่มันมีสาหร่ายด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ซึ่งวิธีนี้นะครับเป็นวิธี ง่ายๆเลยนะครับ ต้องขั้นตอนแรกนะครับถอดรองเท้านะครับถอดรองเท้าก่อนนะครับ นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมรอหางเบ็ดนะครับจับเบ็ดนะครับมือไหนก็ได้ครับที่ถนัด จับให้ถนัดนะครับ เราหางเบ็ดนะครับแล้วก็ พุ่งไปให้สุดนะครับเดี๋ยวเราดูกันนะครับถ้าพร้อมแล้วนับ3 2 1พร้อมกันนะครับแล้วจะ ขว้างเบ็ดเลยครับนับเลยครับ เงียบไปสัตว์
หนึ่ง
3 2 1นับเลยครับ
หนึ่ง สอง
3 2 1
สาม สาม
ไอ้ <laughs> 3 2
สองหนึ่ง สามสองหนึ่ง
โอ้โห ต้องบอกเลยครับน้องๆครับ skill นี้เป็น skill ที่ทำยากนะครับ ไม่ควรลอกเลียนแบบนะครับผมในการ ตกเบ็ดแบบนี้นะครับผมนี่คือการ สาธิตการขว้างเบ็ดนะครับผมต้องบอกได้เลยนะครับว่า คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ ทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อๆไป สำหรับวันนี้อาร์มโน Channel สวัสดีครับ ไปครับบ๊ายบาย